ภาคตะวันออก ท่านผู้บริหาร ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
เกษตรท่านอุตสาหกรรมจังหวัดระยองนะคะท่านรัติยวนกระโทกนะคะกรรมการบริหารสมาพันธ์ SME ไทยและนะคะ ดิฉันในนามสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมต้องขอบพระคุณท่านวีระเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้กรุณาให้นะคะในด้านที่เราดำเนินการส่งเสริมอยู่นะคะก็จะมีในเรื่องของด้านการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้แทนองค์กรภาครัฐเอกชนนะครับ ผู้แทนหน่วยงานนะครับ สถานประกอบการนะครับสื่อมวลชนและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานนะครับแล้วก็มีความคุ้นเคยกับทางสสวและก็สมาพันธ์ SME อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นหน่วย
และนี่คือครับ Recharge สองพันยี่สิบห้า สมาพันธ์ SME เติมพลังโลกที่จังหวัดระยอง
ขอบคุณผู้ประกอบการทุกร้านด้วยเนาะ
สองร้อยกว่าร้านด้วยกันนะที่มา
เอ็ม อี กันนะครับ
อ่าหนูขอกดไลค์ให้กับโครงการหน่อยได้ไหมคะ นี่กดไลค์แล้วนะ mini heart ดวงใจดวงน้อย
มีหอมเลย
หอมมากค่ะน้องก็บอก นะคะ
ไม่ว่าจะลงเวทีปุ๊บจะเป็นเรื่องทานได้เลยเราไปอุดหนุนผู้ประกอบการ
การแสดงอีกหนึ่งโครงการสวยๆงามๆจากน้องๆเยาวชนนะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง ฟ้อนบายศรีสู่ขวัญไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แล้วจะขอไปไหนเนี่ย
เจ้าเจ้าของจริงๆเดี๋ยวมาพรุ่งนี้
อ๋อนี่ผมแนะนำนะ คุณไปเขียน story เสร็จเป็นเรื่องเป็นราวเล่าความเป็นมาแล้วทำเป็น คิว อาร์ code ไป พอมี story ปุ๊บสินค้ามันจะน่าสนใจทันทีเลย นะ เห็นเห็นมันน่าเขียน อะไรเบอร์ที่อยากผมเลือกหนู
นู่นไงนู่นไง
อีสานเนี่ยหรือว่าเลยดิหรือว่าปลูกกาแฟมาก ก็เลยเป็นอยู่ไกลจากน้ำทะเลเท่าไหร่
เลยโรบัสต้าโรบัสต้าสูงระดับ
การดีการดี
ใช่ครับเป็นเป็นสินค้าตัวหนึ่งเนี่ย
แล้ว
วันต่อไปอ่ะ
วันต่อไปนะเป็นศิลปินที่
ว้าว
ไอ้จริงๆทำครับ เหล้าน้ำมีแต่ขวดอ่ะวันนั้นมีขวดอยู่แค่แปดใบ แล้วหน่วยงานจองกันหมดเลย